เอาล่ะสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำอีกแล้วนะครับ วันนี้มีคนขอมาว่าพี่แป้งนั้นเราก็ลองดูเลยนะครับตัวละครของคุณเป็นคนจริง ๆ หรือไม่ก็ใช่ไงนักฟุตบอลไม่ไอ้แคสเกมเว้ยเอ้ยไม่นิช้าจังวะไอ้กระสอบเอ้ยช้าจังเออเป็นคนไทยอ่ะฮะใช่เป็นนักแคสโอเคเป็นผู้หญิงไอ้เหี้ยไม่เหมือนเริ่มรู้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ใช่อยู่โรงเรียนกูไม่ได้อยู่โรงเรียนสิบล้านคนเอ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่เป็นส่วนหนึ่งในอะไรวะเนี่ยคนมีแมวมีมีมีแมวตัวละครของคุณใช้ไม้เท้าเว้ย what the fuck เล่นโรบอกใช่เล่นโลแม่งมึงเนี่ยจ้ามีแมวห้าตัวเดี๋ยวนะใช่ป่ะซิมบ้านาซาบลูอายโจโจ้เดี๋ยวนะใช่ป่าวะซิมบ้านาซาบลูอายโจโจ้เดี๋ยวนะมันห้าตัวหรือเปล่าวะผมลืมแล้วเออไม่รู้ไม่รู้จำไม่ได้มาจากเกม The Sims ไหมไม่ใช่สวมสล็อตเออเฮ้ยโอ้โหแม่งเมื่อกี้บอกว่าสวมสล็อตแม่งไม่ทันแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรสัตว์เลี้ยงอะฮะสร้างคุณสร้างประตูหรือว่า what the fuck มีแฟนไหมอะไรเอ่มน่าจะน่าจะใช่มีเคยรวยไหมอันนี้เขารวยอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องบอกมาจากซีรีส์เฮียอะไรว่าไม่ใช่พี่แป้งเด้อถ้ามึงยังไม่ใช่เดี๋ยวกูจะตอบไหมจำลองไม่ใช่มาทำงานร่วมกับ what the เฮ้ยมึงอย่าข้ามนอกเรื่องไอ้ไม่ใช่ตั้งเป็นภาษาไทยโว้ยมีประสบการณ์ตอนตัดต่อเคยคลิปไหมกูไม่รู้เว้ยมาจากรีวิวหนึ่งร้อย what the fuck ไม่ใช่เออถูกนะครับนี่นะครับถูกแล้วนะครับกว่าจะตอบได้เชี่ยนี่มันข้ามไปนอกเรื่องไอ้สัตว์อ่ะไปแล้ว